สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการทำสื่อการสอนโดมิโนเศษส่วนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีหนึ่งก็คือกระดาษ 120 แกรม สติกเกอร์ใส กาวเยื่อไม้ คัตเตอร์ กรรไกร และฟิวเจอร์บอร์ด สร้างสื่อนะครับโดมิโนเศษส่วนนะครับ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Word ในการออกแบบนะครับ ขั้นแรก เราก็มาออกแบบตัวโดมิโนของเราก่อนโดยไปที่นะครับ แทรก รูปร่างนะครับ และผมก็จะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะครับ ก็จะร่าง รูปแบบออกมาประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนสีรูปร่างให้เป็นสีขาวนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะสร้างเป็น นะครับเป็นรูป เศษส่วนและเป็น ตัวเลขนะครับของเศษส่วน นะครับเราก็สร้างเป็น ตัวภาพโดมิโนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปปริ้นนะครับพิมพ์ ต่อไปนะครับก็คือการนำ โดมิโนที่เราทำการปริ้นแล้วนะครับมาตัดนะครับ เริ่มตัดกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาติด ตัวโดมิโนของเราลงบน ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ โดยใช้กาวเยื่อไม้ในการติดนะครับ เพื่อที่จะให้โดมิโนของเราเนี่ยมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาติดสติกเกอร์ใสนะครับ เคลือบเพื่อป้องกัน กันน้ำนะครับ แล้วก็เพิ่มความ คงทนของโดมิโนของเรานะครับ ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ โดมิโนเศษส่วนของเรานะครับ ต่อไปจะมาดูวิธีการเล่นกันนะครับ ให้นักเรียนแบ่ง นะครับเป็น2ฝั่งนะครับ ใช้ การเล่นนะครับ2คนนะครับ หยิบไปนะครับ คนละเท่าๆกันเนาะ และให้เรานะครับ อย่างเช่นนะครับให้คนที่1นะครับ มีสิทธิ์ที่จะ เล่นก่อนครับ อย่างเช่นคนที่1 ตั้งการ์ดลงมานะครับเป็นตั้งโดมิโนลงมาเป็น ภาพนี้นะครับ ตัวเลขนะครับก็คือ1ส่วน3ส่วนรูปภาพเนี่ยจะเป็น นะครับ1ส่วน4นะครับดังนั้นคนที่จะเล่นถัดมานะครับก็ให้นำนะครับภาพของตัวเองที่มี นะครับที่มีรูปภาพเป็น1ส่วน3หรือที่มีตัวเลขเป็น1ส่วน4นะครับลงมาต่ออย่างเช่นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะต่อ1ส่วน4นะครับ และก็สลับกันต่อไปนะครับอีกคนนึงก็จะต้องหานะครับตัวเลขที่เป็น1ส่วน3ส่วน4นะครับมาต่อตรงนี้และ1ส่วน3ที่เป็นรูปภาพนะครับมาต่อตรงนี้ก็จะได้ตรงนี้ก็คือ3นะครับ ส่วน4นะครับภาพต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น3ส่วน3นะครับก็ต่อตัวเลขที่เป็น3ส่วน3ภาพนี้นะครับก็จะเป็น3ส่วน4นะครับ ก็จะต่อกันไปเรื่อยๆนะครับภาพนี้ก็จะเป็น2ส่วน3นี่ก็จะเป็น4ส่วน4นะครับ ต่อไปใครที่ต่อแล้วหมดก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ